สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ ชื่อผู้ทำโครงงาน 1. นายปิยราชแก้วเทพ 2. นายวชิรวิทย์จันทร 3. นายภูริพัฒน์ขวัญใจ 4. นางสาวสุทธิมนต์วงศ์คำสิงห์ ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครู Chayanat Bunhlong ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันนี้โลกกำลังเผชิญกับปัญหาภาวะโลกร้อน อันเนื่องมาจากทรัพยากรป่าไม้กำลังจะหมดไป จึงได้มีการรณรงค์ให้มีการปลูกต้นไม้ ซึ่งมนุษย์ในโลกปัจจุบันต้องทำงาน จึงไม่มีเวลาไปรดน้ำต้นไม้ จึงทำให้เกิดความคิดที่จะสร้างเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่บุคลากรที่รักษาโรค จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อพัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ เพราะไม่มีเวลาไปรดน้ำ 2. เพื่อพัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ โดยใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีเข้ามาด้วยแก้ปัญหา 3. เพื่อพัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เป้าหมายของการศึกษา 1. การพัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ เพื่อแก้ไขปัญหาเครื่องรดน้ำในโรงเรียนงามเมืองวิทยาคม วิธีการดำเนินงาน 1. วัสดุอุปกรณ์ เครื่องปั๊มน้ำ ที่กรองน้ำ ตู้ควบคุมปั๊มน้ำ หัวจ่ายน้ำ แนวการศึกษาค้นคว้า 1. ประชุมวางแผน 2. ศึกษาค้นคว้า 3. ลงมือปฏิบัติ 4. ทดลอง 5. นำเสนอเผยแพร่ แผนการปฏิบัติ 1. จัดเตรียมอุปกรณ์ ระยะเวลาวันที่ 4 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 สถานที่บ้าน วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ผู้รับผิดชอบสมาชิกในกลุ่ม 2. ปฏิบัติงาน วันที่ 1 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 สถานที่บ้าน วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ผู้รับผิดชอบสมาชิกในกลุ่ม 3. ตรวจสอบผลงาน ระยะเวลา วันที่ 2 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 สถานที่โรงเรียน วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ผู้รับผิดชอบสมาชิกในกลุ่ม 4. ปรับปรุงแก้ไขผลงาน ระยะเวลา วันที่ 20 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 สถานที่โรงเรียน วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ผู้รับผิดชอบสมาชิกในกลุ่ม ระยะเวลาดำเนินงาน 1. เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 สิ้นสุดวันที่ 30 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้พัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ เพราะไม่มีเวลาไปรด 2. ได้พัฒนาเครื่องรดน้ำอัตโนมัติด้วยความรู้ด้านเทคโนโลยีเข้ามาแก้ 3. ได้พัฒนาโครงงานเครื่องรดน้ำอัตโนมัติในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เอกสารที่อ้างอิงนะคะ ถูกว่าพอละ